มื้อนี้เฮาเฮ็ดอ่อมน้องวัวเนาะค่ะ ก็จะมีพวกผักประมาณนี้ ก็จะมีถั่วฝักยาว มีหอม ต้นหอมเด้อค่ะ แล้วก็บักเขือเนาะ บักเขือ ผักแขนคำ นี่จะเป็นแบบนี้เนาะ บักเขือ ดอกแค แล้วก็ใบผักอีเลิศ นี่เป็นใบผักอีเลิศค่ะ ตะไคร้ บักเขือคืน แล้วก็ใบผักคาดนี่ ประมาณนี้ นี่ ที่เด็ดใส่นี่เนาะค่ะ จะประมาณนี้ แล้วเฮาก็สิเอาไปใส่ เฮาสิเอาไปใส่แกงเนาะบัดนี้ ใส่แกงน่องที่เฮาต้มไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่ามีหยังแด่ เพิ่มเติมเนาะ ก็จะมีผักชีนำเด้อค่ะ ผักชี แล้วก็บักพริกให้หักแบบนี้เด้อค่ะ แล้วเอามีดหั่นก็ได้ บักเขือ นี่ แล้วก็ผักคาด ผักแขนคำ ซุมนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเอาไปแกงเบิ่งค่ะบัดนี้ อันนี้คือน่องวัวที่เฮาซื้อมาจากตลาดแล้วเฮามาต้มเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้หั่น เดี๋ยวเฮาสิมาหั่นให้มันเป็นตอนเป็นตอน น่องวัวตัวนี้เป็นน่องออกเด้อค่ะ นี่ เดี๋ยวมาหั่นกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นน้อยๆ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เด้อค่ะ หั่นเสร็จแล้ว เอามาใส่หม้อเนาะบัดนี้ น้ำต้มที่เฮาต้มไอ้น่องวัวแต่แรกนะคะ อย่าเททิ้งนะคะ มันจะเป็นข้นๆแบบนี้ เฮาเอาไว้เฮ็ดเป็นน้ำซุปค่ะ เทลงหม้อนี่เลย อันนี้เฮาจะปรุงผักไว้แล้วเนาะ ปรุงน้ำซุปผักไว้แล้ว อันนี้คือปรุงปลาแดก ผงชูรสใส่ บักพริกหักเด้อค่ะ หักแบบนี้ บ่ตำใส่เด้อค่ะ แล้วเฮาก็ชิม คันมันรสชาติถูกปากเฮาแล้วก็โอเคเอาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงน่องงัว โอ้ย อายถ้วยๆ พุ้นค่ะ นี่ แกงน่องงัว แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ